ประวัติการรับผ้ากฐินและอานิสงส์ สมัยนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับที่เมืองสาวัตถี วัดพระเชตวัน ครั้งนั้นภิกษุชาวเมืองปาทยรัฐจำนวน สามสิบ รูป เดินทางเพื่อเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี แต่ไปไม่ทันถึงพระเชตวันก็ติดเข้าพรรษาเสียก่อน จึงต้องจำพรรษาที่เมืองสาเกต ในระหว่างนั้นภิกษุชาวปาทยรัฐมีใจระลึกถึงพระพุทธองค์ว่า เราแม้อยู่ห่างจากสาวัตถีเพียงหกโยชน์ แต่พวกเรากลับไม่ได้เข้าเฝ้าพุทธองค์ ครั้นล่วงสามเดือน ภิกษุเหล่านั้นได้ทำการปวารณาซึ่งกันและกันในวันมหาปวารณา ในตอนนั้นแม้ออกพรรษาแล้ว แต่ฝนยังตกอยู่ พื้นดินชุ่มไปด้วยน้ำและโคลน และภิกษุเหล่านั้นรีบเร่งเดินทางเพื่อเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ ดังนั้นเนื้อตัวและจีวรจึงเปรอะเปื้อนและเก่าขาด กว่าจะเดินทางมาถึงพระเชตวันก็ได้รับความลำบากเป็นอย่างมาก เมื่อถึงพระเชตวัน ภิกษุเหล่านั้นก็เข้าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจีวรที่ชุ่มไปด้วยน้ำ พระพุทธองค์ทรงตรัสถามภิกษุเหล่านั้นเรื่องความเป็นอยู่และสุขภาพร่างกาย ภิกษุทั้งหลายตอบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พอยังอัตภาพให้เป็นไป ยังมีความพร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่วิวาทกัน จำพรรษาด้วยความผาสุกและไม่ลำบากด้วยบิณฑบาต พระพุทธองค์ทรงเห็นจีวรของภิกษุทั้งหลายเก่าและขาด จึงทรงพุทธานุญาตให้รับผ้ากฐินได้หลังออกพรรษา พระพุทธองค์ทรงพุทธานุญาตให้ภิกษุที่กรานกฐินแล้วได้อานิสงส์ห้าประการคือ หนึ่ง เที่ยวไปโดยไม่ต้องบอกลา สอง ไม่ต้องถือไตรจีวรครบสำรับ สาม ฉันคณะโภชนะได้ สี่ ทรงอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนา ห้า จีวรที่เกิดขึ้นณที่นั้นจักได้แก่พวกเธอ
ขออนุโมทนาสาธุการกับ คนผ้าผ้าไตร ตามที่ท่านไป คุณจิรพัฒน์ สมสามา สมสา มา หนึ่งร้อยบาท